รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ เราภูมิใจการบินไทยของเรา การผจญภัยบทใหม่ของติ๊กเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งที่ประเทศเยอรมนี ประเทศมหาอำนาจที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม วิศวกรรม สถาปัตยกรรม การศึกษา และอีกหลายๆด้าน แต่ในขณะเดียวกัน ดินแดนอินทรีเหล็กนี้ก็ยังเป็นต้นกำเนิดแห่งศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์หลากหลายแขนง ในปัจจุบันก็ยังสามารถรักษาเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ รู้จักความเป็นมาเป็นไปของชนชาติ อีกทั้งยังเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้มาชื่นชมความเรืองรองของประเทศ ที่ได้รับการโหวตจากชาวต่างชาติถึง สองหมื่น คน เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา ให้เป็นประเทศที่มีภาพรวมดีที่สุดในโลกค่ะ ปกติแล้วเวลาพูดถึงประเทศเยอรมนี หลายคนก็คงจะนึกถึงสินค้าแบรนด์ต่างๆ ที่ผลิตในประเทศนี้ ทีมฟุตบอล หรือว่าเมืองใหญ่ที่มีความเจริญสุดขีด แต่มาถึงเยอรมันครั้งนี้ ติ๊กเลือกที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตความอบอุ่นของผู้คนในเมืองเล็กๆกันดูบ้าง และตอนนี้ติ๊กก็ได้เดินทางมาถึงเมือง Mainbernheim เมืองขนาดเล็กกระทัดรัดที่เพื่อนบ้านรู้จักทักทายกัน แต่มีความเงียบสงบและผู้คนมีจิตใจที่เป็นมิตรแล้วก็ใจดีค่ะ และที่นี่ติ๊กก็ได้มาอาศัยอยู่กับครอบครัวลูกาเมอร์ ซึ่งบ้านหลังงามที่เห็นอยู่นี้ก็คือบ้านของครอบครัวนี้ค่ะ อากาศดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คนนี้ก็คือจอชค่ะ จอชเป็นเจ้าของบ้านอยู่ที่เมือง Mainbernheim ซึ่งอยู่ในประเทศเยอรมนีค่ะ ห่างจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตมาแค่ประมาณชั่วโมงเศษๆแค่นั้นเอง เราก็มาถึงบรรยากาศของเมืองเก่า อยู่ในแคว้นบาวาเรีย บาวาเรียเนี่ยนะคะ คนไทยจะนิยมพูดกัน แต่ถ้าเกิดคนที่เยอรมันแล้วเขาจะเรียกว่าบาเยิร์นค่ะ วันนี้อากาศตอนนี้ สอง องศา จอช
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไหมเซอร์ไพรส์ไหมคะ ประหลาดใจไหมคะ จอชชอบเมืองไทย รักเมืองไทย ไปเมืองไทยบ่อย สามารถพูดภาษาไทยได้หลายคำนะคะ คำนิยมยอดฮิตค่ะ แต่นอกจากนั้นจอชก็เดี๋ยวจะเป็นไกด์ให้ติ๊กพาเที่ยวเมือง Mainbernheim นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะพี่ เฮ้ย คุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นกำแพง กำแพงเมืองเก่าค่ะ จอชเนี่ยนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้เยอะแต่ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยพูดภาษาเยอรมันเป็นส่วนใหญ่ ติ๊กภาษาเยอรมันไม่ได้เลย ก็จะได้นี่ค่ะ คุณโก้ วันนี้คุณโก้จะเป็นล่ามให้กับเรานะคะ
ยินดีครับ
คุณโก้ต้องรบกวนด้วยค่ะคุณโก้อธิบายอย่างที่คุณพ่อจอชเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรคะ
ครับผม เอ่ออันนี้คือกำแพงเมืองตอนที่เมือง Mainbernheim เนี่ยเป็นเอกราชของตัวเอง
อืม
แล้วก็ใช้ป้องกันพวกเอ่อข้าศึกโรมันนะครับก่อนที่เข้าเมืองเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเยอรมันเขาแบ่งเป็นแคว้น
ค่ะ ค่ะ
แบ่งเป็นแคว้นต่างๆแล้วก็แต่ละแคว้นก็จะมีเอ่อกำแพงป้องกันเมืองตัวเอง
อ๋อค่ะ
ตอนเอ่อสมัยคริสตศตวรรษที่สิบสี่
ค่ะ ก็คือประมาณปี หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะคะ ก็เหมือนกับการสร้างกำแพงไว้สำหรับเมืองของตัวเองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะใช่
ค่ะ ภายในกำแพงนี้ก็จะเป็น เอ่อ จะเป็นบ้านเมือง เป็นเอ่อ
ครับ
ค่ายทหาร เป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน
ครับตอนนี้เราอยู่ข้างในเมืองฮะเมืองเก่าตอนนี้ตัวเมืองเก่า
อ๋อ ค่ะ
นี่คือพวกเอ่อที่ที่เขาเก็บม้าเก็บเก็บสัตว์เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ อุ๊ย เก่าๆทั้งนั้นเลย อันนี้อยู่บนถนนสายเมืองเก่ากันหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับ ครับเราอยู่ฝั่งฝั่งในเมืองเก่า
อ๋อค่ะ
ในตัวเมืองเก่า
ผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านขวามือของติ๊กนี้คือโรงแรมโรงแรมแรกเลยค่ะ บนถนนเส้นทางนี้ซึ่งเขาเรียกกันว่า Golden Route Golden Route ก็คือเส้นทางสายการค้านั่นเองเหมือนกับเส้นทางสายไหมนะคะ ในสมัยก่อนยุคที่มีการเดินทางของเส้นทางการค้า เมืองนี้เป็นเมืองที่เอ่อที่ตั้งของการจัดเก็บภาษีค่ะในทางด้านของการค้า และโรงแรมแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนกับคาราวานเซรายในยุคโน้นบนทะเลทรายนั่นเอง ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาของราชวงศ์ฮับสเบิร์กของออสเตรีย เมื่อครั้งที่เพระองค์เดินทางนะคะก็ได้มาแวะพักค้างแรมที่โรงแรมแห่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โหดีจังเลยค่ะเมืองที่เรามาอาศัยอยู่ในขณะนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเต็มไปหมดคนที่เมืองนี้ก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับติ๊กเพราะว่าดูทุกคนจะภาคภูมิใจที่จะเล่าเรื่องราวของเมืองให้ติ๊กฟังและที่สำคัญก็คือทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ภูมิทัศน์ของท้องถิ่นตัวเองเอาไว้และยังมีความรู้เป็นอย่างดีราวกับว่าเป็นปราชญ์ท้องถิ่นอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม สนับสนุนรายการโดยเลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่ากำแพงเมือง Mainbernheim ที่ติ๊กพาไปดูในช่วงต้นนั้นในอดีตได้ถูกสร้างล้อมรอบเมืองเอาไว้กำแพงมีความยาว หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรและมีหอเฝ้าระวังการอยู่เป็นระยะรวมทั้งหมด สิบแปด หอด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะด้านหลังค่ะเป็นประตูเมืองทางทิศตะวันตกค่ะของ Mainbernheim นะคะซึ่งตอนนี้ติ๊กยืนอยู่ภายในเขตเมืองเก่า Mainbernheim ค่ะสมัยก่อนนะคะในยุคศตวรรษที่ สิบสี่ หรือประมาณศตวรรษที่ สิบห้า เขาก็จะมีการการสร้างอาณาเขตของตัวเองเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโรมันเสื่อมอำนาจไปแล้วนะคะก็แย่งชิงอำนาจกันใครก็ที่เคยอยู่ตกภายใต้ อิทธิพลอาณานิคมของโรมันก็ต้องการที่จะแยกตัวเองเป็นใหญ่ตั้งเมืองของตัวเองตั้งอาณาเขตของตัวเองเขาก็เลยสร้างกำแพงเมืองขึ้นมาแล้วก็ล้อมรอบซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางของเมืองเก่าทั้งหมดเลยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของประตูนะคะก็ไม่ได้สูงใหญ่เท่าไหร่อันนี้เขาเขียนไว้เลยค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นหมายความว่านับจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีแล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ปีตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ไม่ได้มีรถขนาดสูงเขาก็แค่เป็นรถม้ารถเกวียนรถหรือว่าม้าเดินผ่านเข้ามาแค่นั้นเองดังนั้นไม่ต้องสร้างให้สูงใหญ่คุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงบริเวณขอบด้านบนนะคะใกล้ๆจะถึงจุดบนสุดอันนั้นจะมีรอยแหว่งค่ะรอยแหว่งนั้นเกิดจากสมัยสงครามนะคะสงพูดถึงสงครามโลกไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งที่เริ่มต้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หรือครั้งที่สองต่อมานะคะ เยอรมนีเข้าร่วมสงครามโลกทั้งสองทั้งสองครั้งเลยค่ะในการทำสงครามก็จะต้องมีรถบรรทุกสำหรับขนย้ายอาวุธคลังแสงสารพัดชนิดดังนั้นเนี่ยรถบรรทุกมันสูงใหญ่มากไม่สามารถที่จะผ่านประตูได้อย่างแนบเนียนก็เลยมีการเฉี่ยวชนอยู่กับข้างๆเกี่ยวเอาหินข้างๆไปด้วยวิธีการที่ทำให้ผ่านมาได้ก็คือเขาต้องปล่อยลมยางของรถบรรทุกขนาดใหญ่ให้รถมันเตี้ยลงมาแล้วก็สามารถที่จะลอดผ่านซุ้มประตูเมืองมาได้ค่ะผลเสียหายก็ ทำให้เราได้เห็นมีหลักฐานร่องรอยทางประวัติศาสตร์ คงไว้ให้เราเห็นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
พวกชุมชนอยู่ข้างล่าง และพวกเอ่อกำแพงเมืองที่คอยป้องกันเมืองก็ขึ้นอยู่ข้างบน ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาคนก็เข้าเมือง
อืม
แล้วเข้าไปเข้าไปหลังเข้าเมืองเข้าประตูเมืองเหมือนที่เราเข้ามาที่เนี่ย
อ๋อ
เนาะ
อืม อย่างนั้นก็คือนี่เป็นหมู่บ้านทั่วๆไปที่กระจายอยู่ด้านนอกของ
ครับ เป็นเป็นครอบครัว
ค่ะ
นอกนอกกำแพงเมือง
อ่ากำแพงเมืองก็จะอยู่ลึกขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีภัยสงครามมาพวกนี้ก็จะอพยพเข้าไปในเมือง
คนเข้าเมืองใช่
แล้วเสร็จแล้วก็ดึงประตูขึ้น
ครับ ถูกต้อง
มีหมวดล้อมรอบอืม
ถูกต้องนะถ้าถ้าเป็นเป็นเป็นเวลาปกติคนก็ออกไปทำมาหากินไปปลูก
ค่ะ
ปลูกผักหญ้าอะไรเงี้ย
ค่ะ และนี่เป็นการวาดเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยปี
ใช่
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าโดย
ครับ
จอร์จ บูกเมอร์
นี่ฮะศิลปินคนนี้
ว้าวศิลปินของเรานี่เองค่ะ อันนี้เป็นเอกสารที่กล่าวถึงเมือง Mainbernheim ว่ามีตัวตนเป็นชุมชนขึ้นมาจริงตั้งแต่ปี แปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เอ่อชิ้นกระดาษสีขาวๆนี้เป็นตัวอักษรโรมันค่ะ ที่ได้มีการกล่าวถึงเมืองไบแมนไฮม์ไว้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเอ่อก่อตั้งเป็นเมืองเป็นชุมชนนี้ขึ้นจริงๆ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ กษัตริย์อาโนของราชวงศ์ฮับสเบิร์กของประเทศออสเตรียในปัจจุบันก็ยังมีการเอ่อกล่าวถึงเมืองนี้ด้วย แล้วก็ได้มีรับสั่งว่าจะเป็นคนที่คุ้มครองดูแลเมืองไบแมนไฮม์นี้เองค่ะ คุณผู้ชมคะโบสถ์นี้เป็นโบสถ์คู่กับชุมชนเมืองไบแมนไฮม์ค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ อิฐก้อนแรกหรือว่าหินก้อนแรกที่นำมาสร้างโบสถ์นี้อยู่ในศตวรรษที่ สิบสาม ก็คือประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆค่ะ และเริ่มแรกเริ่มที่สร้างเนี่ยนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนกับโบสถ์ทั่วๆไปหรือว่าอาคารทั่วๆไปในยุคกลาง ไม่ได้มีความสวยงามวิจิตรบรรจงอะไรขนาดก็เล็กนิดเดียวนะคะ เนี่ยแค่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้แค่นั้นเอง ต่อมาประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อย เศษๆก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีการย้ายสุสานนะคะ จากบริเวณที่อยู่ในภายในกำแพงเมืองออกไปด้านนอก เพราะว่ามีโรคระบาด และตอนนั้นย้ายออกไปแล้ว ก็มีการขยายโบสถ์นี้ให้กว้างใหญ่กว่าเดิมค่ะ ตอนนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากโรมันคาทอลิกก็ได้กลายเป็นโบสถ์ของโปรเตสแตนต์ค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ก็มีการรื้อโบสถ์เก่าทั้งหมดเลย แล้วก็สร้างโบสถ์หลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ติ๊กก็อยู่ภายในโบสถ์ของศาสนาคริสต์ค่ะ ที่เมืองไบแมนฮาม ซึ่งคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะ ไม่ทราบว่าจะรู้สึกเหมือนติ๊กไหมคะว่า ความเป็นโบสถ์คริสต์ที่เราไปเข้าโบสถ์ในเมืองไทยมานะคะ ที่ไปเยี่ยมชมไปดูความสวยงาม หรือว่าเข้าไปไหว้พระอยู่โรงเรียนคริสต์จะเห็นโบสถ์ที่มีความสวยงาม เอ่อมีศิลปะที่งดงามอลังการตา แล้วก็แบบดูแล้ว โอ้โห สวยไปซะแทบทุกจุดทุกมุมนะคะ แตกต่างจากโบสถ์หลังนี้โดยสิ้นเชิง เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็มีที่ไปที่มาค่ะ เมื่อย้อนไปในยุคโน้นนะคะ เมือง Mainbernheim เนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเส้นทางของการค้าค่ะ ระหว่างทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก ดังนั้นเมืองนี้เป็นเมืองที่จัดเก็บภาษีในเส้นทางผ่านทั้งหมด ดังนั้นทรัพย์สินเงินตราที่ได้มานี่เยอะมากๆ สมัยก่อนก็จะมีสององค์กรก็คือศาสนาจักรกับของกษัตริย์ที่จะจัดแบ่งรายได้กันนะคะ คือยุคนั้นเป็นยุคของการเปลี่ยนศาสนาของคนที่นี่ เนื่องจากว่ามีการเก็บภาษีเข้ามาศาสนาจักรมากมาย ทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นธรรม ทำไมจะต้องเอาเงินเข้าบำรุงศาสนาเยอะ แล้วก็เลยมีการเปลี่ยนความคิด เลยมีการแตกไปเป็นอีกศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ นิกายโปรเตสแตนต์นี้จะมีความเชื่อในเรื่องของความเรียบง่ายและความไม่ฟุ้งเฟ้อ ดังนั้นโบสถ์หลังเก่าเนี่ยได้ถูกทุบทำลายไปและสร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมาแทนที่ คุณผู้ชมถึงจะได้เห็นถึงความเรียบง่าย และความแปลกอย่างมาก ว่าทำไมโบสถ์บนเส้นทางที่เจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า มีเงินมากมายทำไมถึงได้เรียบง่ายขนาดนี้ นี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปค่ะ สนับสนุนรายการโดย Oasis Spa สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง คาเมล่า Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใส คุณภาพยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในวันนี้ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียงของชาวเมือง Mainbernheim ซึ่งคนอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล ทั้งๆที่ประเทศเยอรมนีนั้นเป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านวัตถุ สามารถซื้อหาอะไรก็ได้ แต่ทำไมผู้คนถึงยังให้ความสำคัญกับการปลูกผักรับประทานเอง ดูแลสิ่งแวดล้อมเอง เราลองไปดูกันค่ะ อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่ติ๊กเรียนว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเคยเป็นคลองหรือคูน้ำล้อมรอบกำแพงเมืองไว้อีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่าโหมดค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีน้ำแล้วนะคะเหือดแห้งไปหมดแล้วและใช้ประโยชน์ในการ ปลูกทำแปลง ปลูกผักนะคะเพื่อการเกษตรโอ้ยอันนี้ยังเป็นขี้อะไรเนี่ยขี้ม้าขี้วัวขี้อะไรคะคุณผู้ชมคะนี่ประเทศเยอรมนีค่ะคุณผู้ชมคงจะคิดว่าโอ้ยทุกประเทศเขาเจริญใช้ปุ๋ยเคมีใช้อะไรมากมายไปแล้วแต่คุณผู้ชมดูสิคะเขายังใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะหรือว่าขี้วัวในการทำการเกษตรอยู่นั่นไม่ได้หมายความว่าหากเราจะมีชีวิตอยู่แบบธรรมดาบนพื้นฐานของความเป็นธรรมชาติใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากขี้วัวจากใบไม้ใบหญ้าจะมีความล้าสมัยเป็นโลกที่ล้าหลังไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะดังนั้นเนี่ย เอ่อการที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วหรือว่าสังคมที่เจริญแล้วก็ย่อม หาทางทำอย่างไรให้ เอ่อคนเนี่ยนะคะหรือมนุษยชาติมีความปลอดภัยจากสารเคมีมากที่สุดคืนกลับสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ผักสวนครัวที่เขาจะปลูกก็เป็นจำพวกบรอกโคลีเป็นพวกมะเขือเทศเป็นพวกผักสำหรับทำสลัดทั่วๆไปค่ะคนในชุมชนก็ตกลงกันเองใครอยากจะมาใช้ก็เคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดสะอ้านทำให้มันถูกระบบระเบียบไม่ใช่รกร้างรุงรังหรือว่าสกปรกไปหากถ้าจะมีคนในชุมชนต้องการใช้พื้นที่มากเกินไปเขาก็จะตกลงกันเองว่าจะสลับกันทำช่วงไหนของใครช่วงไหนของใครหรือแม้กระทั่งผืนผืนนี้นะคะก็จะต้องมีคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวค่ะก็อันนั้นอ้าวอันนั้นเป็นของบ้านเลขที่สามเขามาทำตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้านเลขที่ห้ามาปลูกอันนี้ตรงนั้นบ้านเลขที่เจ็ดอะไรอย่างเนี้ยค่ะสลับกันไปสลับกันไปพืชผักที่ได้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์อะค่ะหาปลูกใช้กันในชุมชนนั่นเองค่ะ ไปบ้านคุณยายค่ะคุณยายซึ่งเป็นคุณแม่ของกาบี้
Nein.
เราไป ไปไปเยี่ยมคุณยายคุณยายอยู่คนเดียวไปทานน้ำชากับคุณยายแล้วก็เอาของฝากไปให้คุณยายด้วยค่ะ เอ่อคุณผู้ชมคะคุณยายได้ เตรียมโต๊ะ
Es gefällt ihr.
สำหรับเอ่อ เตรียมโต๊ะน้ำชาไว้ต้อนรับเราด้วยค่ะอันนี้เป็นคริสต์มาสเค้กกันแล้วกันนะคะอันนี้เป็นบิสกิตในคริสต์มาสอันนี้ก็เป็นเค้กค่ะว้าวค่ะเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีสูงอายุแล้วแต่เขาก็จะอยู่อยู่อย่างเงี้ยเป็นระเบียบเรียบร้อยคือมันเป็นวิถีชีวิตเขาที่ตื่นมาจะต้องเก็บที่นอนให้สวยงามห้องน้ำห้องท่าทำให้สะอาดสวยงาม เอ่อทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมด เขาได้ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็เอ่อด้วยวัฒนธรรมที่ต่างกัน คนที่ยุโรปเขาก็จะอยู่คนเดียว ไม่ต้องให้อยู่กับลูกหลานถึงแม้ว่าอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ก็จะมีในส่วนที่เป็นอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง มีครัวทำครัวเอง มีเครื่องซักผ้า มีห้องน้ำมีอะไรส่วนตัว เหมือนกับเป็นบ้านเล็กๆอพาร์ตเมนต์อย่างที่ติ๊กเรียนไปแล้วของตัวเอง ในขณะที่ชั้นล่างลงไปก็มีลูกชายอยู่ แต่เขาจะทำอาหารไม่เกี่ยวกัน ยกเว้นในบางมื้อในบางวันถึงจะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ก็จะมาคุยกัน
Ja.
Nein,
สนุกสนานเฮฮาอย่างเงี้ย ค่ะได้เจอกัน
das ist ein wenig ein Bahn ne?
Oh, freilich, ja.
เป็นการ เติมความสุขให้กับ
Gell? Ihr Finger.
Freilich, ja.
ผู้สูงอายุนะคะ คุณป้าผู้ที่เล่นเปียโนให้เราฟังนะคะ เมื่อจบเพลงก็ชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่างแล้วบอกว่าขอให้พวกคุณมีความสุขที่ได้มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านและชุมชนของพวกเรา